รถจักรยานยนต์กว่า 30 คันเป็นของกลางที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดสุรินทร์ยึดได้ระหว่างออกปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการแข่งรถจักรยานยนต์บนทางสาธารณะบริเวณถนนเลี่ยงเมืองแยกไอคิวถึง 4 แยกเลี่ยงเมืองศรีขอรภูมิและ 5 แยกหลังโรงพยาบาลสุรินทร์เมื่อคืนวานนี้นะครับ รวมถึงสามารถควบคุมตัวเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีได้กว่า 50 คน นายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นเยาวชนจึงต้องดำเนินคดีกับผู้ปกครองหากพบว่าปล่อยปละละเลยบุตรหลานให้กระทำความผิด ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาครับทหารมณฑลทหารบกที่ 21 และตำรวจภูธรโพกลางตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรตามโครงการคืนความสุขบนท้องถนนของคสช.นะครับ เบื้องต้นยึดรถจักรยานยนต์ได้กว่า 20 คันพร้อมกับบันทึกประวัติและเรียกผู้ปกครองมาทำทันบนห้ามไม่ให้บุตรหลานนั้นออกมาแข่งรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งหากทำผิดซ้ำก็จะมีการลงโทษขั้นเด็ดขาดทั้งผู้ปกครองและบุตรหลาน